เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องแถลงข่าวของ Phichit United นะครับนี่ดูห้องแถลงข่าวก่อน ในห้องเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องแถลงข่าวของ สโมสร Phichit United นะครับ จะอยู่ใกล้สนามเลย โอเคเดี๋ยวเราพามาชมห้องน้ำฝั่งทางขึ้นก่อนครับห้องน้ำชาย อันนี้ก็ทางขึ้นไปดูไปชมฟุตบอลนะครับข้างบน อันนี้เป็นห้องน้ำชายนะครับ เดี๋ยวเราพามาห้อง match com นะ match com ทางฝั่งซ้าย ห้องพยาบาลนะห้องตรวจสารและตู้ฝั่งขวาเดี๋ยวเราพาดูห้องฝั่งซ้ายก่อนนะครับอันนี้เป็นห้องผู้ควบคุมการแข่งขันนะครับ ผมเปิดไฟให้ นี่คือห้อง match com นะครับ นี่คือห้อง match com นะครับแล้วต่อไปจะเป็นห้องพักผู้ตัดสินแล้วก็ ห้องพักพยาบาลนะครับ นี่เป็นห้องพักผู้ตัดสินนะห้องพยาบาลนะครับ เข้ามาได้เลย มีขนาดค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ นี่คือห้อง match com นะครับ
มีห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องแมทคอมนะ
ไฟไม่ได้เปิดเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักนักกีฬาทีมเยือนก่อนนะครับทีมเยือนก่อน นี่คือห้องพักนักกีฬาทีมเยือนนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้ นี่ห้องพักนักกีฬาทีมเยือนนะครับ มันจะมีห้องอาบน้ำอยู่ทางด้านหลังนะครับ ก็มีห้องอาบน้ำทางด้านหลังนะ โอเค ไปต่อไปเราไปดูห้องพักนักกีฬาทีมเหย้านะครับทีมเหย้า เอาเลยนี่คือห้องพักนักกีฬาทีมเหย้านะครับ เปิดไฟแป๊บ เราจะมีห้องอาบน้ำห้องแช่ตัวด้วยนะครับทีมเหย้านะครับ นี่คือห้องพักทีมเหย้านะครับห้องแช่ตัวห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะ นี่คือห้องน้ำฝั่งทีมเหย้านะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูอัฒจันทร์ฝั่งทางด้านบนนะครับ ดูหมด180องศาครับฝั่ง60องศาก่อนก็ได้ ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็น ที่นั่งของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็นี่มานั่งสำรองฝั่งทีมเยือนนะครับ ไปเอาไปดู ห้องของแขก VVIP
นี่จะเป็นห้อง VIP
ใช่ห้อง VIP scoreboard นะ scoreboard เราจะมีสองอันนะครับนั่นเป็น scoreboard ใหญ่นะครับ และนี่เป็น scoreboard อันเล็กนะครับเรามีสอง scoreboard นะครับ scoreboard ไฟฟ้านะครับ ของฝั่งทีมเยือนนะครับทำการฝั่งทีมเยือน ทีมเหย้าอยู่รอบสนามเลย อันนี้ก็เป็นที่จอดรถนะครับ ฝั่งทีมเหย้านะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งทีมเหย้านะครับจะติดตรงนี้นะครับอยู่ทางด้านหลังร้านค้า ก็จะกว้างใหญ่ รองรับรถได้เป็นร้อยเป็นพันแน่นอนครับ